มาค่ะ เราไปเลือกซื้อต้นไม้ดอกไม้ ประดับตกแต่งบ้านที่อินเดียกัน ร้านขายต้นไม้ดอกไม้ที่เมืองบังกาลอร์ก็ไม่ได้ต่างจากร้านขายต้นไม้ดอกไม้ในประเทศไทยเท่าไหร่นัก มองเผินๆเหมือนแถวบ้านเราเป๊ะ ยิ่งชนิดของสายพันธุ์ต้นไม้ก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราจริงๆ พบเห็นได้ทั่วไปเลยแหละ
Which one do you want? Jasmine?
Oh, have jasmine no?
ลูกเรามันก็สายทำลาย จะไปพังต้นไม้เขาอีกแน่ เราอยากได้ต้นมะลิ สามีก็เลยให้พ่อค้าไปเอาต้นมะลิมาให้ ต้นกุหลาบก็ดอกใหญ่สวยดี ก็จัดไปสักต้นละกัน เอาไปปลูกตรงระเบียง พื้นที่มันไม่ได้เยอะ แค่นี้ก็พอ นอกจากต้นไม้ก็ต้องมีกระถางวางขายเช่นกัน ใครชอบแบบไหนก็เลือกซื้อแบบนั้น อ้อ ได้ต้นกุหลาบหินมาอีก2ต้น ทนทานสุดแล้ว พอตอนหลังไอ้ต้นกุหลาบกับต้นมะลิที่ซื้ออะตายจ้า เมื่อได้ต้นไม้ดอกไม้ตามที่ต้องการ สามีก็จ้างวานพ่อค้าให้นำต้นไม้ดอกไม้เหล่านั้นไปส่งยังที่พัก เพราะอยู่ไม่ไกลมาก ก็เลยใช้จักรยาน น่ารักตะมุตะมิ เอาไปส่งให้ เขาก็ไม่ขี่จักรยานด้วยนะ เห็นเราเดินก็เดินตามแบบนี้แหละ ตามส่งจนถึงที่พัก บริการทุกระดับประทับใจจ้า
It's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated.